ครับเรือทั้งสองลำเข้าที่แล้วครับร่องน้ำที่หนึ่งนะครับเทพประสิทธิ์นะครับจากสุรินทร์ร่องน้ำที่สองครับสารักนาวาบุญญานิมิตจากอุดรธานี จะแข่งขันแบบสองในสามนะครับใครชนะก็ไปชิงชนะเลิศใครแพ้ก็ชิงอันดับสามครับ เข้าที่ครับอาจารย์ครับเรือกำลังจะออกแล้วท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตา
รุ่นโอเพ่นครับเอาครับออกมาแล้วครับออกมาครับเริ่มปล่อยตัวออกมาแล้วครับการแข่งขันในรุ่นโอเพ่นครับ เทพสิทธิ์
เอาแล้วครับสนุกแล้วครับตอนนี้กำลังคู่ขี้สูสีครับดูไม่ออกครับอาจารย์โอครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับตอนนี้ครับ
โอ้โห เป็นฝีพายมืออาชีพสิบฝีพายบนเรือนะคะระหว่างเทพประสิทธิ์ร่องน้ำที่หนึ่งนะคะสารักนาวาบุญญานิมิตในร่องน้ำที่สองค่ะดูดีดูดีนะคะมาแล้วค่ะ
ตอน
ฝีพายเล่นตีออกมาแล้วค่ะ
ต้องมองด้วยสายตาครับตอนนี้สารักนาวาครับขึ้นนำนิดๆครับสารักนาวาสารักนาวาครับ มาติดๆครับเทพประสิทธิ์ครับเทพประสิทธิ์ครับสารักนาวาครับสูสีครับคู่ขี้สูสีคู่นี้โอ้โหครับไปแล้วมา
โอ้โห โอ้โห
พยายามจะเร่งเข้า
สูสี สูสีครับดูโอ้โห
เข้าเส้นชัยครับสารักนาวาสารักนาวาเทพประสิทธิ์สารักนาวาเข้าเส้น
โอ้ สารัก
ใช่
ชัย
โอ้โหยอดเยี่ยมมากนะคะเก็บไปหนึ่งแต้มแล้วค่ะสำหรับสารักนาวาบุญญานิมิตนะคะจากจังหวัดอุดรธานีนะคะนำไปแล้วด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ เก็บหนึ่งแต้มไปค่ะ
ขึ้นนำไปก่อนครับสารักนาวาครับในเที่ยวที่หนึ่งครับซึ่งอยู่ในร่องน้ำที่สองครับสารักนาวาบุญญานิมิต ขึ้นนำเทพประสิทธิ์ไปก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ
สำหรับรางวัลนะครับประเภทโอเพ่นนะครับสิบฝีพายนะครับโอ้โหครับรางวัลชนะเลิศครับเงินสด
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลครับ
ว้าว ว้า
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับเงินรางวัล
ว
แปดพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลครับ
และ และรางวัลรองชนะอันดับที่สองนะคะเงินรางวัลจำนวน ห้าพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะและรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามนะคะจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับรายการประชาชนทั่วไปโอเพ่นนะคะมีจำนวนฝีพายสิบฝีพายค่ะรวมเงินรางวัลรวมนะคะ สอง หมื่นสี่พัน บาทนะคะสำหรับรายการนี้ค่ะ
โอ้ถือว่ามาแบบไม่เสียเที่ยวครับมีรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านทั้งสี่รางวัลครับครูโอครับ
โอ้โห ค่ะ ค่ะมากกว่าเงินรางวัลนะคะนั่นคือถ้วยเกียรติยศนะคะที่จะได้รับนะคะจากท่านองคมนตรีของเรานะคะและนอกเหนือสิ่งอื่นใดนะคะมาด้วยศักดิ์ศรีนะคะบางทีมนะคะ
เทพประสิทธิ์ล่องน้ำที่สองครับ ใครจะอยู่ใครจะไปครับใครจะไปชิงชนะเลิศใครจะไปชิงอันดับสามครับท่านผอครับ
มาดูกันต่อครับในเที่ยวที่สองครับเที่ยวที่สองนี้เทพประสิทธิ์จะต้องพลาดไม่ได้ครับ พลาดก็ ไปแก้ตัวในการชิงที่สามนะครับสำหรับเทพประสิทธิ์ครับมาดูกันต่อครับยังไม่สรุปครับ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับมาชมกันต่อสักก่อนครับในเที่ยวที่สองครับ จุดปล่อยตัวพร้อม จุดเส้นชัยพร้อม ผู้บรรยายพร้อม เอาครับชู ชูไม้พายแล้วครับ
ออกตัวมาหรือยังคะ
ยังครับยังรอสัญญาณอยู่
ปีหน้าเราต้องซื้อกล้องสองทางไกลมาแล้วนะคะ ผู้บรรยาย
เข้าที่ครับ ระวัง ท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับ มืนตาไว้ครับห้ามหายใจ
ตอนนี้กำลังใช้สมาธิเต็มที่ครับพร้อมที่จะลุยกันในเที่ยวที่สองครับ
การออกตัวก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ สติสตังค์ต้องตั้งใจดีๆเลยค่ะรอฟังสัญญาณการปล่อยตัวที่จุดปล่อยตัวค่ะ
เรือจะออกแล้ว ล่องน้ำที่หนึ่งครับสารักนาวาบุญญานิมิตล่องน้ำที่สองเทพประสิทธิ์ครับ เอาละครับกรรมการให้สัญญาณครับโบกธงตีสะบัดแล้วครับกำลังจะปล่อยตัวออกมาครับครั้งที่สองครับรอบรองชนะเลิศครับอาจารย์ครับ
สารักนาวาต้องการอีกหนึ่งคะแนนเท่านั้นนะคะเพื่อผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะมาดูกันว่าเทพ
เอาละครับปล่อยตัวครับปล่อยตัวมาแล้วครับท่านสทครับปล่อยตัวมาแล้วเอาละครับมาดูกันต่อครับจับแล้วครับจับแล้วครับจับแล้วครับเทพประสิทธิ์ครับเทพประสิทธิ์ครับสารักนาวาครับสารักนาวาสารักนาวาเทพประสิทธิ์ครับเทพประสิทธิ์ครับโอ้โห
ยังคู่ขี้สูสีครับยังดูไม่ออกว่าใครนำใครตามต้องดูกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้นำมาห่างๆครับเทพประสิทธิ์เทพประสิทธิ์ครับอาส รักนาวาล่องน้ำที่หนึ่งนำมาครับครูโอครับ
สารักนาวาในร่องน้ำที่หนึ่งค่ะสารักนาวามาแล้วค่ะมาแล้วนะสารักนาวาตีฝีพายค่ะตีฝีพายเข้ามาเทพประสิทธิ์ค่ะจี้ค่ะจี้ค่ะเทพประสิทธิ์จี้ค่ะเร็วค่ะ
สารักนาวาหนีหนีหนีเทพประสิทธิ์จี้เข้ามาจี้เข้ามาจี้เข้ามาเทพประสิทธิ์กำลังจะเข้า
หนี จี้จี้จี้ค่ะ
เอาเส้น
เส้น
ใช่
ชัยครับ
ชัย
ปรากฏว่าสารักนาวาบุญญานิมิตครับเป็นฝ่ายชนะไปในเที่ยวที่สองครับชนะไปครับสองต่อศูนย์ครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะนะครับสำหรับสารักนาวาบุญญานิมิตครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมเลยครับ
ว้า ว ค่ะยินดีด้วยนะคะสำหรับสารักนาวาบุญญานิมิตนะคะเดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีนะคะ